สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิติกานต์ บุตรพึ่งนะคะ คลิปนี้จะมาอธิบายวิธีการบันทึกบัญชีรายการค้าวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ โดยออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ อินวอยซ์ ขาย เลขที่อ้างอิงคือ เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สอง ค่ะ จากบริษัท แอล พี เอ็น Development จำกัดนะคะ ได้รับเช็คเลขที่ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด ธนาคารไทยพาณิชย์สาขานครปฐมค่ะ ลงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี ห้าสิบแปด นะคะ รับชำระเป็นจำนวน ในการบันทึกรายการค้าวันนี้นะคะ เราเข้าที่เมนูด้านซ้ายมือนะคะ คือลูกหนี้และวิเคราะห์ลูกหนี้ค่ะ ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์ลูกหนี้จากนั้นกดไอคอน Workflow ด้านบนค่ะ กดที่ใบเสร็จสินค้า อาร์ ไอ ค่ะ จากนั้นใบเสร็จระบบจะทำการบันทึกใบเสร็จรับเงินขายนะคะ ของสาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารคือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้าค่ะ จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ เราทำการเพิ่มนะคะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่เราจะให้ระบบรันเองนะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงนะคะ คือ เอส ไอ ค่ะ ศูนย์ สามตัวแล้วก็หนึ่งค่ะ slash ค่ะ ศูนย์ สี่ตัวแล้วก็สองค่ะ วันที่เอกสารคือวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ปี ห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้ากดจุดและ Enter ค่ะ เราได้จาก แอล พี Development นะคะ คือ สี่ ศูนย์ หนึ่ง กด Enter ค่ะ ชื่อในรายงานภาษีจะเป็นชื่อภาษาไทยกด Yes ค่ะ Type นะคะ คือ เอส ไอ ค่ะ สามารถกดจุดและ Enter ได้ หรือจะพิมพ์ เอส ไอ เลยก็ได้ เพราะ เอส ไอ เป็นใบส่งของรายงานภาษี ใบแจ้งหนี้ค่ะ เล่มนะคะ คือ ศูนย์ สามตัวแล้วก็หนึ่งค่ะ เล่มที่นะคะ ศูนย์ สี่ตัวแล้วก็สองค่ะ เมื่อกด เมื่อพิมพ์ ศูนย์ สี่ตัวแล้วก็สอง กด Enter ค่ะ ระบบจะขึ้นให้อัตโนมัตินะคะ คือเลขที่อ้างอิง นี้จำนวนเงินเท่านี้ จากนั้นไปที่รายการรับค่ะ ด้านนี้กดคลิกเข้าไป และกดจุดกด Enter ค่ะ ประเภทเอกสารธนาคารนะคะ เป็น ซี แอล ค่ะ พิมพ์ ซี แอล เลยก็ได้ หรือว่าจะกดจุดและ Enter ก็ได้นะคะ เป็นการฝากโดยเช็คธนาคารอื่นค่ะ เลขที่ เลขที่เช็คนะคะ คือ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด ตามโจทย์ค่ะ จากนั้นระบบจะทำการขึ้นวันที่เองนะคะ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนตรงวันที่เช็คดิวค่ะ คือวันที่หนึ่งค่ะ ศูนย์หนึ่ง เดือนสองค่ะ เดือนพฤษภา เดือนกุมภาค่ะ เดือนสองกุมภา จากนั้นเข้าที่รหัสของธนาคารเช็คค่ะ ธนาคารของเช็คกดจุดและ Enter ค่ะ เราได้รับจากธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ คือ เอส ซี บี เราสามารถพิมพ์ เอส ซี บี เลยก็ได้นะคะ หรือเรากดตรงนี้แล้วก็เลื่อนได้ไทยพาณิชย์ กด Enter ค่ะ สาขานครปฐมค่ะ มูลค่า ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เมื่อตรวจสอบการกรอกข้อมูลถูกต้องแล้ว สามารถกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกได้ค่ะ จากนั้นเมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกอีกทีนึงค่ะ ระบบจะทำการลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ เดบิต เช็ครอนำฝาก ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เครดิตลูกหนี้การค้ากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ เราต้องพิมพ์เอกสารนะคะ เพื่อ เอ่อ นำไปรับเงินจากลูกหนี้ค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นกดปริ้นนะคะ จะได้ใบเสร็จรับเงินนะคะ และด้านล่างนี้จะเป็น รายละเอียดของเช็คค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วกด Escape ออกได้เลยค่ะ ระบบจะขึ้น หน้าใบเสร็จรับเงินขายฉบับใหม่นะคะ เราไม่ได้มีอะไร เราไม่ไม่มีรายการอะไรที่ต้องพิมพ์แล้ว สามารถกด Escape ออกได้เลยค่ะ กด Yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ รายการค้าวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ